โอ้ยฉันหลงนักร้องชายคนนี้จังเลยน้องเพชรเนี่ย ส่วนนักร้องหญิงก็ฉันชอบความเหน่อของเธอมาก มีความเป็นท่าเซตแดนเซอร์ว่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำ ในค่ำคืนนี้ครับครูจี๊ปจะมา รีแอค การแสดงซึ่งได้รับคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะเลยครับบอกว่าครูจี๊ปครับอยากให้ รีแอค เพลงออนซอนหอโหวดนะครับของวงโปงลางเพชรพลาญชัยวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดนะครับส่งลิงก์มาให้พร้อมเลยนะครับเปิดมาในลิงก์นี้ก็เป็นช่องของปั้นปฏิมา Official นะครับรู้สึกจะเป็นผู้ติดตามครูจี๊ปใน Facebook ด้วยนะคนนี้นะโอเคครับเราไปชมการแสดงออนซอนหอโหวดวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดในวงโปงลางเพชรพลาญชัยแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายไปชมกันเลยครับ
บัดนี้จากเมืองป่ากุมบอนฟ่อนใส่ไดโนเสาร์
อ้าว น้องเพชร
คือฟ้าแดดสูงย่างเฮาแก้วกาลสินกรรม
โอ้ยนักร้องคู่นี้ชอบมาก
สิผ้าคำแพงแก้วทัศนาเมืองสาเกต
น้องเพชร นักร้องผู้ชายคนนี้เสียง
อาณาเขตต่อเนื่องเป็นเมืองบ้านเกาหลัง
จำได้ว่าเสียงด
แงนเบิ่งหอโหวีดตั้งทั้งส้มซือบึงพลานไซไผบ่ท่านเคยเห็นให้คอยมายามเยี่ยม21ปองเอี่ยมบันไดมีเศร้าเก่าอยู่
โอ้ อันนี้เป็นการแสดงโอ้ <laughs> อะไรอ่ะ โหวตเหรอ
เปิดปักตูหับตอนสาเกตนครทินนี
หอโหวดหอโหวดร้อยเอ็ด
ดีแท้คู่สุแนวแท้ได้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋
อ๋อเป็นเหมือนแลนด์มาร์กเหรอเป็นเหมือนแบบหอแบบ
ย
หอชมเมืองอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหอมาประกบกัน เป็นออกแนวนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ผสมผสาน ความเป็นแดนเซอร์ลูกทุ่ง แล้วมีอะไรติดอยู่ดอกไม้สองอันนะทำไมต้องดอกไม้สองอันน่ะ
แห่งเมืองสาเกตนคร
เพราะจัง
35 ชั้น
โอ้ยนักร้องคนนี้ที่ครูจี๊ปชอบนักร้องหญิงอ่ะ
แลนด์มาร์คร้อยเอ็ดนคร
ขนลุกค่ะ
คนร้อยเอ็ด คนเฮ็ด
ทำไมต้องติดดอกไม้ซ้ายขวาสงสัยอ่ะ เป็นดีไซน์หรือเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นจารีตของกลุ่ม ชาติพันธุ์ อ๋อมีโหวตเป็น prop ด้วย
สาเกตนคร
ฮะ
งาม
มีนางรำข้างหลังผ้าถุงกับสบายมาทำอะไรเอ่ย
อยู่ทุ่งกุลาก็ยังแนมเห็นได้
อ๋อ แม่นักแสดงทีมนี้รู้สึกมีหลายวัยเนาะ
ของแผ่นดินอีสาน
เออเอ้ยม่วนว่ะ ดูเป็นอีเวนต์โชว์นิดนึง มีเล่นเวฟ เฮ้ยดนตรีดีอ่ะ เออ
11ต้อง
<laughs> โอ้
18
แล้วมีดอกไม้โปรย
29แม่ท่านใด นี่คือความหมายนครสากีเมื่อข้าวก่อนนะ
ดนตรีดี ร้องเพราะ แนวคิดเก๋ เอาแลนด์มาร์คของจังหวัดมาทำเป็นการแสดงอ่ะ
กินข้าวปุ้นเอาบุญผาเว คือร้อยเอ็ดในเมื่อวันวาน
โอ้ยฉันหลงนักร้องชายคนนี้จังเลยน้องเพชร้เนี่ย
เมื่อนี ต้องเพิ่มคำขวัญ
คือ
มือนี้ต้องเพิ่มคำขวัญว่ามาชมหอโบ
เขาร้องดีแบบ
ให้ได้
มาตรฐานอ่ะ
ในชาตินี้ สูงจันเทิ
ส่วนนักร้องหญิงก็ฉันชอบความเหน่อของเธอมาก
ง สูงสูงสูงจันเทิง
เออมีความเป็นท่าเซตแดนเซอร์ว่ะ
เอบานงามเมืองอีหลี
ครูจี๊ปแอบยังไม่เห็นความเชื่อมโยง
อันเชิญพระ เมืองมงคล
ติงนิดนึงนะครับ
อันเชิญพระบรมสารี
แอบยังไม่เห็นความเชื่อมโยงกับนางรำกลุ่มซ้ายเนี่ย
ประดิษฐานบนชั้นสูงที่ลี
ที่นุ่งผ้าถุงกับ ที่นุ่งโจงกระเบนมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรอ่ะ
แผ่บารมีคุ้มครองพวกเรา
มันยังดู โดดๆนิดๆนะจริงๆแต่งเหมือนกันเลยก็ได้มั้ง
อ่อนสอน สอน
เออ <laughs>
เป็นตาละอ่อนสอนมาเบิ่งงานของอีสานบ้านเฮา
ความม่วนความท่าเซตต้องให้
บรรจงสรรจนตรมใจ
น่ะแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วมันก็บังอ่ะลูก
มองเห็นยามใดก็ถือใจเจ้า
แม่ที่นุ่งผ้าถุงอ่ะ
คือจังได้ยินเสียงโหวดเป่ามา
มันโดนบดบังมันโดนเบียดเบียดอ่ะจริงๆแม่เขาลีลาดีนะ
อีบรรพชนเพิ่นช่วยกันเป่า
เออต้องเปิดให้เห็นแม่เขานี่
กล่อมพวกเรา ให้อยู่ดี
ติงหน่อยครับติงเรื่อง pattern ครูจี๊ปว่ามันเบียดเบียดบังๆกันหน่อย เออ
พี่น้องเอ้ยไก่กะไก่ตะบานหัวไห้หน้าสวนไก่กะไก่ตะม่วนหมู่เฮือนกับเราแต่บ่ว่าจ่าเจ้าซุ่มเฮาอย่าได้ห่างแม่นสิอยู่ต่างบ้านคุ้มเมายางกัน
แล้วก็ prop ที่เป็นเสา หอโหวดอ่ะ มันไม่ค่อย smooth เนาะมันกระดึกกระดึกกระดึกเนาะเวลาเลื่อนอ่ะ
สำหรับนี้วงโปงลางเพชรพลาญชัยวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีคร
อ๋อัเป็นชุดลา
บ
เป็นชุด bye bye เป็นชุดจบบริบูรณ์โอเค อืม เออ โอเคครับสำหรับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าออนซอนหอโหวดร้อยเอ็ดน่าจะเป็น part สุดท้ายของการประกวดโปงลางของวง เพชรพลาญชัยของวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดนะครับชื่นชมเป็นอันดับแรกเลยก็คือว่า composer ของเพลงก็คิดว่าเรียบเรียงเสียงประสานดนตรีได้อย่างน่าสนใจไพเราะนักร้องเนี่ย ครูจี๊ปเคยชมคู่นี้เขาร้องมาแล้วเสียงผู้ชายเสียงดีนะครับมีเอกลักษณ์ส่วนนักแสดงหญิงก็มีความเหน่อแบบบ้านๆแล้วก็เสียงใสมากๆเลยเปิดโชว์มามีการใช้อุปกรณ์นะครับเปรียบเสมือนเป็นหอโหวดเข้าใจว่าเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็โอเคมันก็ทำสเกลมาได้เหมือนของจริงดีนะครับก็ดูจากภาพด้านหลังอ่ะที่เป็นของจริงกับอันนี้ก็สเกลได้ครูจี๊ปว่าเรื่องการทำ prop โอเคในเรื่องของโชว์ครูจี๊ปว่าก็มีความเป็นนาฏศิลป์พื้นเมืองอีสานบวกกับอีเวนต์โชว์บวกความเป็นลูกทุ่งบวกความเป็นนาฏศิลป์สร้างสรรค์ซึ่งโอเคเราก็คงจะไม่ได้คาดหวังสูงมากว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นพื้นเมืองจ๋าๆแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันก็เป็นการแสดงในช่วงท้ายแล้วมันก็เอามาสร้างสีสันสนุกสนานแบบโบกมือ bye bye อำลาแต่สงสัยนิดนึงครับดอกไม้สองข้างอันเนี้ยมีความหมายหรือเป็นที่มาถึงอะไรอาจจะเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดดอกไม้ประจำอะไรสักอย่างหนึ่งครูจี๊ปไม่ทราบถ้าใครมีข้อมูลรบกวนให้ข้อมูลนิดนึงนะครับแล้วก็สงสัยเล็กน้อยว่ากลุ่มนักแสดงอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีความเชื่อมโยงอย่างไร กับนักแสดงกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มที่นุ่งผ้าถุงเป็นผ้าถุงเหมือนหน้านางเนี่ยแล้วก็ห่มสบายเป็นแบบดูเป็นสตรี ชาววังหน่อยเนี่ยนะครับก็ยังหาความเชื่อมโยงกับกลุ่ม แรกไม่ได้นะครับว่ากลุ่มแรกกับกลุ่มหลังมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรแต่โอเคละถ้าวิเคราะห์ก็คือเนื้อเพลงมันก็สื่อนะครับเล่าเรื่องราวของหอโหวดแต่การทำ pattern ก็เห็นว่าโอเคมีทั้งกลุ่มหมู่มวลแบบยืนแบบไม่ให้บังกันมีเส้นเฉียงเส้นตรงวงกลมนะครับแต่มันก็จะมี pattern อยู่ช่วงหนึ่งอย่างช่วงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะบังๆกันไปหน่อยนะครับกลุ่มหน้ากลุ่มหลังมันบังๆกันนะครับแต่โอเคก็เป็นโชว์ปิดท้ายนำเสนอถึงความรื่นเริงแล้วก็ไปเด่นที่ตัวเพลงกับเนื้อเพลงแล้วก็ตัวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหอโหวดเอาละกันส่วนการทำโชว์ก็เน้นความฉูดฉาดสดใสร่าเริงไปนะครับโอเคครับก็ถือว่าเป็นการแสดงที่ประทับใจด้วยตัวเนื้อหาเพลงแล้วก็เสียงร้องของนักร้องครับเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนักแสดงอาจารย์ที่ปรึกษาผู้ฝึกซ้อมจากวงโปงลางเพชรพลาญชัยวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ดครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้า